สวัสดีค่ะทุกคน ช่องครูนุ่นสายฮานะคะ วันนี้ดีใจมาก นี่เลย คือเราได้รับรหัส PIN แล้วนะคะ ก็คือ เราผ่านกฎการสร้างรายได้ แล้วก็ขอรหัส PIN ไปตั้งแต่วันที่หก กุมภา สองห้าหกเจ็ดนะคะ แล้วก็ได้รับ PIN อันนี้ตั้งแต่เมื่อวานค่ะ ก็คือวันที่ สิบหก กุมภาหกเจ็ด คือเราใช้เวลาอยู่ประมาณ สิบ วันนะคะ ก็ได้รับรหัส PIN เลย ซึ่งเราก็กรอกเรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่อคืนนี่ เปิดเข้าไปมันก็จะมี PIN ของคุณซึ่งจะมีอยู่มีเลขนะคะ อยู่หกตัว แล้วก็กรอก PIN แล้วก็ส่งเรียบร้อยตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ คือเราดีใจมากทุกคน เราไม่คิดว่าจะมีวันนี้เลย คือเราเริ่มเล่น YouTube ตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤษภา ก็คือไม่ได้ตั้งใจจะเล่นมีน้องที่โรงเรียนบอกว่า ตอนแรกเราเล่นเรียว ส่วนมากจะเป็นคลิปสั้น เราชอบทำคลิปสั้น แล้วก็จะเป็นเล่นกับนักเรียนนะคะ นักเรียนอนุบาล จะเป็นออกแนวหักมุกอะไรแบบนี้นะคะ เล่นกับเด็กๆเป็นคลิปสั้นๆ เด็กอนุบาลนะคะ ก็คือเวลาเล่นเด็กเขาก็ได้สนุกสนาน เราไม่ได้ได้คิดว่าเราจะมาสร้างรายได้ ไม่คิดว่าจะผ่านเร็วขนาดนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ ทุกการติดตามค่ะ ทุกการกดติดตามทุกการรับชม เพื่อเป็นกำลังใจ อันนี้เราก็ผู้ติดตามเริ่มจากศูนย์เหมือนกันกับทุกคนค่ะ ตอนนี้เล่นมาน่าจะพฤศจิกา ธันวา มกรา กุมภา สามเดือนเต็ม ตอนนี้ผู้ติดตามประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าคนค่ะ เราดีใจมาก ไม่คิดจะมีว่าเราจะมีวันนี้ แล้วก็เขาบอกว่าที่เราได้ PIN มาแล้วนี่ ที่เรากดส่งไปตั้งแต่วันที่ หก กุมภา เราจะต้องยืนยัน PIN ภายในสี่เดือน ส่วนมากเขาบอกว่าที่เรากดเข้าไปดู มันจะบอกว่าคุณต้องรอ PIN ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ แต่อันนี้ก็ถือว่าเร็วนะคะ PIN ตรงนี้เขาส่งมาจากมาเลเซีย มาเลเซียก็ไม่ได้ไกลกับเรามาก เราก็อยากจะเป็นกำลังใจนะคะให้กับมือใหม่ที่กำลังเล่นทุกคนเลย ก็ขอให้ผ่านเร็วๆนะคะ ส่วนตัวเราผ่านโดยการใช้คลิป short หรือว่าคลิปสั้นนะคะ สิบ ล้านวิว ภายใน สาม เดือน แต่เราสามารถผ่านได้น่าจะ เจ็ดสิบ วันค่ะ ก็ถึง สิบ ล้านวิว อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สู้ๆค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ